ศาลเมืองสมุทรปราการหลังแรกที่สร้างขึ้นโดยเอกเทศในพ.ศ. 2450 เป็นอาคารชั้นเดียวก่ออิฐถือปูน หลังคาทรงปั้นหยา ด้านหน้าตอนบนมีหน้ากระจัง และมีตราแผ่นดินสมัยรัชกาลที่ 5 ประดับอยู่ ต่อมาได้รับงบประมาณในการก่อสร้างอาคารหลังใหม่เพิ่มอีก อยู่ด้านหลังอาคารเดิม เป็นอาคารตึก 4 ชั้น ขนาด 23 บัลลังก์ ส่วนอาคารหลังเดิมเป็นที่ทำการของศาลจังหวัดสมุทรปราการ แผนกคดีเยาวชนและครอบครัว สำนักงานคุมประพฤติ และสถานพินิจซึ่งต่อมาหน่วยงานต่างๆ ได้ย้ายที่ทำการไปอยู่อาคารแห่งใหม่ ปัจจุบันอาคาร2ชั้นได้ปรับปรุงให้เป็นที่ทำงานผู้อำนวยการ ส่วนบริการประชาชนและประชาสัมพันธ์ ส่วนช่วยอำนวยการ ส่วนคลัง ส่วนไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาท และห้องประชุม อาคารศาลจังหวัดสมุทรปราการ ตั้งอยู่เลขที่ 8 ถนนศรีสมุทร ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ บนเนื้อที่ 7 ไร่ 3 งาน 66.7 ตารางวา เขตอำนาจศาล ศาลจังหวัดสมุทรปราการ มีเขตอำนาจครอบคลุม 6 อำเภอดังนี้ 1. อำเภอเมืองสมุทรปราการ 2. อำเภอพระประแดง 3. อำเภอบางบ่อ 4. อำเภอพระสมุทรเจดีย์ 5. อำเภอบางพลี 6. อำเภอบางเสาธง อัตรากำลังศาลจังหวัดสมุทรปราการ มีอัตรากำลังผู้พิพากษารวมผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจำนวน 39 คน มีผู้พิพากษาประจำศาลจำนวน 8 คน มีนายสัญญาจีระอ่อนเป็นผู้พิพากษาหัวหน้าศาล อัตรากำลังข้าราชการศาลยุติธรรม ลูกจ้างประจำ พนักงานราชการ ลูกจ้างชั่วคราว และลูกจ้างเหมาบริการโครงการบังคับคดีผู้ประกัน รวมทั้งสิ้น 94 คน มีนางสุทธาทิพย์สุขชุม เป็นผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลจังหวัดสมุทรปราการ วิสัยทัศน์ศาลจังหวัดสมุทรปราการ ศาลยุติธรรมยึดมั่นหลักนิติธรรม ด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาจากประชาชน พันธกิจที่ 1 อำนวยความยุติธรรมให้เป็นที่ประจักษ์ในความบริสุทธิ์ยุติธรรม พันธกิจที่ 2 คุ้มครองสิทธิเสรีภาพและลดความเหลื่อมล้ำของประชาชน ให้ได้รับความเป็นธรรมอย่างทั่วถึงและเสมอภาค พันธกิจที่ 3 พัฒนาระบบการอำนวยความยุติธรรมให้เกิดสังคมสันติสุข และการพัฒนาทางเศรษฐกิจและสังคม พันธกิจที่ 4 เสริมสร้างความเข้มแข็ง ความเชื่อมั่นศรัทธา และการมีส่วนร่วมของประชาชนในระบบศาลยุติธรรม ให้เป็นที่ประจักษ์ในนานาอารยประเทศ งานด้านคดีในรอบปี พ.ศ. 2565 ณ วันที่ 31 กรกฎาคม 2565 อยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ปริมาณคดีทั้งหมดค้างมาจากปี 2564 จำนวน 4,279 คดี คดีรับใหม่จำนวน 6,370 คดี คดีเสร็จไปจำนวน 7,626 คดี คดีค้างไปจำนวน 3,023 คดี คดีเสร็จคิดเป็นร้อยละ 72.61 โดยแบ่งเป็นประเภทคดี คดีอาญาค้างมาจากปี 2564 จำนวน 1,158 คดี คดีรับใหม่จำนวน 1,710 คดี คดีเสร็จไปจำนวน 1,989 คดี คดีค้างไปจำนวน 879 คดี คดีเสร็จคิดเป็นร้อยละ 69.35 คดีแพ่งค้างมาจากปี 2564 จำนวน 3,121 คดี คดีรับใหม่จำนวน 4,660 คดี คดีเสร็จไปจำนวน 5,637 คดี คดีค้างไปจำนวน 2,144 คดี คดีเสร็จคิดเป็นร้อยละ 72.44 ผลการไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทและคุ้มครองสิทธิ์ ในเดือนมกราคม 2564 ถึง 31 กรกฎาคม 2565 มีคดีเข้าสู่ระบบไกล่เกลี่ยทั้งสิ้น 2,286 เรื่อง และไกล่เกลี่ยเป็นผลสำเร็จ 1,015 เรื่อง คิดเป็นร้อยละ 44.40 มีการนำคดีเข้าระบบไกล่เกลี่ยออนไลน์จำนวน 243 เรื่อง ไกล่เกลี่ยเป็นผลสำเร็จ 171 เรื่อง คิดเป็นร้อยละ 70.4 มีคดีเข้าสู่กระบวนการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพในคดีอาญาทั้งสิ้นจำนวน 881 เรื่อง มีผลสำเร็จจำเลยรับสารภาพ 327 เรื่อง คิดเป็นร้อยละ 37.20 ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง มีข้อพิพาทเข้าสู่ระบบไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องจำนวน 28 เรื่อง สำเร็จ 19 เรื่อง คิดเป็นร้อยละ 67 ศาลจังหวัดสมุทรปราการภายใต้การนำของนายสัญญาจีระอ่อน ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดสมุทรปราการ และนางสุทธาทิพย์สุขชุม ผู้อำนวยการสำนักอำนวยการประจำศาลจังหวัดสมุทรปราการ ได้ดำเนินงานตามนโยบายสำนักงานศาลยุติธรรม และนโยบายประธานศาลฎีกา พ.ศ. 2564 ถึง 2565 โดยสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ศาลยุติธรรม พ.ศ. 2565 ถึง 2568 และนโยบายของอธิบดีผู้พิพากษาภาคหนึ่ง วิสัยทัศน์และพันธกิจของศาลจังหวัดสมุทรปราการ ได้ดำเนินการตามวิสัยทัศน์และแผนยุทธศาสตร์ศาลยุติธรรม ศาลจังหวัดสมุทรปราการได้ดำเนินการแปลงแผนยุทธศาสตร์ศาลยุติธรรม เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ โดยการจัดทำแผนปฏิบัติการ 4 ปี ภายใต้แผนปฏิบัติการประจำปี บรรจุโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นกรอบแนวทางในการดำเนินงาน และพัฒนางานของศาลจังหวัดสมุทรปราการ อาทิเช่น 1. เสริมสร้างคุณภาพชีวิตการทำงานที่ดีให้แก่บุคลากรภายในศาล 2. จัดให้มีพนักงานต้อนรับประจำศาลเพื่อให้บริการผู้มาติดต่อราชการศาลเป็นประจำ ทุกวันในช่วงเช้าและช่วงบ่าย 3. จัดให้มีตู้ Walk and Drive Thru เพื่อรับเรื่องเป็นจุด One Stop Service และมีน้ำดื่มไว้บริการ มีสถานที่จัดเตรียมที่นั่งไว้อย่างเพียงพอ เพื่อรองรับการมาติดต่อราชการ 4. มีการปรับปรุงพัฒนาเว็บไซต์ของศาลจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อแจ้งข้อมูลข่าวสาร และบริการอำนวยความสะดวกแก่คู่ความและประชาชนไม่ต้องมาศาล 5. จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ งานคลินิกให้คำปรึกษาด้านจิตสังคม ผ่านเว็บไซต์ศาลจังหวัดสมุทรปราการ 6. จัดให้มีโครงการอาหารกลางวันแก่เจ้าหน้าที่ 7. จัดโครงการเพื่อช่วยเหลือแบ่งปัน กิจกรรมมีแล้วแบ่งปัน 8. สร้างสภาพแวดล้อมในการทำงาน จัดโครงการศาลสีเขียว Green Court 9. จัดอบรมสอนงานระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ 10. จัดให้มีการอ่านคำพิพากษาผ่านระบบสื่อสารทางไกล ผ่านจอภาพโดยจำเลยหรือผู้ต้องขัง โดยลดขั้นตอนการปฏิบัติงาน และไม่ต้องขนย้ายจำเลย หรือผู้ต้องขังไปมาเพื่อความปลอดภัย และป้องกันปัญหาสุขภาพอนามัยของผู้พิพากษาและเจ้าหน้าที่ศาล ทั้งนี้ในงานด้านคดีและธุรการของศาล โดยได้รับความร่วมมือจากบุคลากรในสถานที่ มุ่งมั่นเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนที่มาใช้บริการ ตามนโยบายประธานศาลฎีกา และอธิบดีผู้พิพากษาภาคหนึ่ง ข้อ 1 ส่งเสริมบทบาทศาลยุติธรรมในการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชน ภายใต้หลักนิติธรรม จะตั้งศูนย์ประสานงานดำเนินการพิจารณาคดีทางอิเล็กทรอนิกส์ประจำศาล ลดการเดินทางมาศาลโดยให้มีการยื่นฟ้องผ่านระบบรับส่งอิเล็กทรอนิกส์ e-filing ให้บริการประชาชนผ่านระบบบริการออนไลน์ศาลยุติธรรม Court Integral Online Service CIOS ข้อ 2 สร้างหลักประกันการพิจารณาคดีที่ปลอดภัยด้านสุขอนามัย มีมาตรการจุดคัดกรอง ใช้ระบบ COJ Pass โปรแกรมคัดกรองผู้มาติดต่อราชการที่มีความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ผ่านระบบบริการออนไลน์ศาลยุติธรรม CIOS ทั้งจัดเตรียม ATK ไว้สำหรับตรวจให้แก่บุคลากรในศาลอย่างเพียงพอ ข้อ 3 สร้างสรรค์ระบบงานให้สอดรับกับความเปลี่ยนแปลง เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน จัดโครงการไกล่เกลี่ยออนไลน์ ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง อบรมผู้ประนีประนอมประจำศาล เรียนรู้การปฏิบัติงานด้านเทคโนโลยี ข้อ 4 ส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพ ความก้าวหน้า และสุขภาวะที่ดีของบุคลากร ส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาเรียนรู้ของข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากร ให้มีทักษะที่ทันสมัย และเป็นประโยชน์ในการปฏิบัติงานตามบทบาทหน้าที่ เพื่ออำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงตามมาตรฐานสากล